วันนี้ยังคงมาที่หัวข้อ ข้อคิดเพื่อชีวิตคนทำงาน สวัสดีค่ะ เพจประกันสั่งได้ by Nuay ThaiLife ค่ะ วันนี้ยังคงมาที่หัวข้อ ข้อคิดเพื่อชีวิตคนทำงาน ขออ้างอิงข้อมูลจากหนังสือข้อคิดเพื่อเพื่อชีวิตคนทำงานจากสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด Book ค่ะ แต่งโดย ฮอลลี่บัต แปลและเรียบเรียงโดยณัฐวุฒิ ฤทธากรค่ะ เรามาที่หัวข้อแรกกันนะคะ เขาบอกว่าให้จัดโต๊ะทำงานของคุณให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยโต๊ะของเขาจะสะอาดแล้วก็โล่งมากค่ะ สังเกตได้จากโต๊ะที่ทำงานของผู้บริหารแล้วก็เจ้าของกิจการส่วนมากนะคะ โต๊ะเขาจะสะอาดแล้วก็โล่งมากเลยค่ะ ข้อต่อมานะคะเขาบอกว่าอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจค่ะ ส่วนมากแล้วผู้บริหารนะคะ เขาจะมีการตัดสินใจต่างๆมากมาย เป็นผู้นำ จะมีปัญหาต่างๆ มี งานต่างๆให้เข้ามาเป็นผู้ที่คอยแก้ปัญหาแล้วก็ตัดสินใจอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะนำพาองค์กรให้ไปสู่เส้นชัย สู่ความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้น อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจค่ะ ข้อต่อมานะคะ เมื่อใดที่เราพบเห็นเพื่อน พบเห็นเพื่อนที่ทำงาน นอกสถานที่ทำงาน นอกเวลางาน อย่าลืมที่จะทักทาย ให้ถือเป็นเรื่องสำคัญเลยว่า ทักทายแล้วก็คุยกันเฉพาะเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงานเท่านั้นค่ะ เพราะอะไร เรามาวิเคราะห์ดูนะคะ เพราะว่า ถ้าเราเจอกันนอกสถานที่ทำงาน เจอกันนอกเวลางาน แล้ว เรายังคุยกันเรื่องงานอยู่เนี่ย มันจะทำให้เราเครียด ทำให้เรา ไม่มีความสุข ไม่แฮปปี้ประมาณนี้นะคะ ข้อต่อมาค่ะ ให้ให้เราเนี่ยจงจำชื่อของลูกๆของเพื่อนร่วมงานให้ได้ทุกคน ส่วนชื่อของคู่สมรสจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ข้อนี้นะคะ จากหนังสือที่เขา ให้ข้อคิดมาแบบนี้ ดิฉันขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ใน ข้อคิดส่วนตัว ถ้าเราจำ ชื่อของบุคคลในครอบครัวของเพื่อน ของคนที่เรารู้จัก คือสามารถจำได้ทุกๆคนเลยนะคะ จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า เขาจะภูมิใจว่าเราให้ความสำคัญกับครอบครัวเขา สามารถจดจำชื่อบุคคลในครอบครัวได้ทุกคน โดยเฉพาะถ้าเราจำวันสำคัญของครอบครัวเขาได้เนี่ย ยิ่งจะดีมากเลยค่ะ จะทำให้เขาภูมิใจแล้วก็ รักและชอบเรามากที่เราใส่ใจกับครอบครัวของเขาค่ะ การเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน การมี friendly ต่อกัน ถือเป็นเรื่องดีนะคะ จะทำให้ เรามีความสุข มีมิตร ที่ดีต่อกันตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะคะ สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จ และพบเจอกันในคลิปหน้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ